ใจฉันถูกใจใช่เลยแบบนี้เลยใช่เลยแบบที่ฉันต้องกา
รถไฟแล้ว เรือรถไฟแล้วค่ะหมาน้อยนิ่ง
รมองปุ๊บฉันก็ถูกใจปั๊บอยากชวนเธอปาดีดับปาดีดับปะปา
ยิ้มหวานหน่อยแล้ว
หัวใจ
ยิ้มหวานหน่อยขึ้นรถไฟไปหาคุณยายลัตตี้
ไม่ค่อยแข็ง แรงมันเธอมาแกล้งทำให้ใจฉันสั่นไหว
หมาน้อยนิ่งมากเลยไม่ร้อง
บอกเลยตามตรง ว่าชอบเธอแล้วไง
นิ่งมากเลยค่ะ
ถูกใจถูกใจจริงๆโอ้
หนูไม่หนูไม่ยิ้มหนูนิ่งมากเลย
แบบนี้แหละดี แบบนี้แหละโดน ไม่มีสักคน
เดี๋ยวไปอัปเดตตอนอยู่บ้านถึงบ้านคุณนายที่แล้วนะคะสวัสดี
ถูกใจฉัน
ถึงบ้านคุณยายแล้วค่ะ ไหนๆหนูตื่นด้วยถึงบ้านคุณยายแล้วค่ะถึงบ้านคุณยายลาตี้แล้วค่ะ ได้ยินแต่เสียงนกเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับ อุ๊ย น้ำลายไหล จ้าเอ จ้าเอหนูอารมณ์ดีแล้วหนูไม่หลับแล้วหนูตื่นแล้ว จ้า หนูชื่อไอ้ตับ ตับตับตับหนูชื่อดาเลนหนูไม่ได้ชื่อน้องตับหนูชื่อน้องดาเลนหนูไม่ชื่อน้องตับ จ้าเอยิ้มหวานยิ้มหวาน